สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับผม ตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอย วันนี้เด่นที่ สี่สิบเก้า ครับมากับ หนึ่งห้าหกแปด สี่มา สี่เก้า ครับ สี่หนึ่ง นะครับ สี่ห้า ครับ สี่หก แล้วก็ สี่แปด เก้ามา เก้าหนึ่ง ครับ เก้าห้า ครับ เก้าหก เก้าแปด หลักร้อยเน้นสามนะครับผมสาม สามสี่เก้าครับสามสี่หนึ่งสามสี่ห้านะครับสามสี่หก สามสี่แปด สามเก้าหนึ่งครับสามเก้าห้าสามเก้าหก สามเก้าแปด ชุดเน้นสามชุดนะครับเน้นไปที่สี่เก้านะครับสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งนะ สามตัวชุดเน้นนะครับสามสี่เก้าครับสามสี่หนึ่งแล้วก็สามเก้าหนึ่ง สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหานะลุ้นกันต่อนะครับขอให้สามตัวแตกสามตัวตรงขอให้เด่นมาเด้งขอให้มาทุกหน่อยขอให้โชคดีครับ